Yo what's up bro วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง mod หรือว่าลงตัวเกมลง skin อะไรต่างๆใน APK Thunder นะครับผมเออเขาเรียกว่าอะไร Thunder Thunder ที่อะไรอะเออ ก็ช่างแม่งนะครับผมเออสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับผม อ่า ต้องการลง mod รถลง mod ตัวเกมลง mod skin ก็เปิดตัวนี้ตัวเดียวใช้ได้หมดครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนี่ เราจะเห็นตัวนี้ครับผมนี่ มันมันจะเขียนคำว่า mod เฮียอะไรสักอย่างเนี่ยเออเกมเมอร์เฮียอะไรไฟล์เออก็เปิดไปนะครับ ตอนแรกมันปิดอยู่ก็เปิดไปซะเออก็ง่ายๆครับผมประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็สามารถลง mod ลงตัวเกมลงเฮียอะไรได้แล้ว แล้วเราก็ปัดทิ้งนะครับผม แล้วพอเราปัดทิ้งเสร็จนะครับ เราก็ทำการไปลง mod อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ จุ๊บมั่ว